คืออะไรกันคำว่า friend you know what
You know what? รู้หรือไม่
You know what วันนี้นะฮะก็คืออีกหนึ่งคลิปนะครับที่จะถามเมื่อกี้ถามไปแล้วว่าคำว่า friend คำว่าเพื่อนในภาษาอังกฤษเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง แล้วก็มีความแตกต่างหรือว่าเหมือนอะไรยังไงนะครับก็คือเมื่อกี้นะก็ช่วยกันตอบกันเข้ามาแล้วจนได้ list สั้นๆหนึ่ง list นะก็คือดังนี้ครับคำที่หนึ่งคือ dude อืม Did I just do something? Did you hear that? Okay, dude ไม่ได้ยินก็ดีแล้ว มันออกมาเอง <laughs> dude คงไม่ได้ยินนะ ปล่อยไปอ่า dude คือก็คือเพื่อนเหมือนกัน อย่างที่บอกขอที่ว่าอีกทีหนึ่งแบบเคลียร์ๆแล้วก็จะได้ record ตรงนี้ด้วยจะได้เอาไปขึ้นในอ่า YouTube อีกทีหนึ่ง dude ก็คือเพื่อนแต่ว่าเพื่อนที่แบบสนิทมากๆ คือแบบว่าเพื่อนแบบเหมือนเพื่อนฝูงเพื่อนเฮฮาอะไรเงี้ยเพื่อนที่สนิทกันมากๆนั่นคือ dude mate ก็คือเพื่อนเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่แบบเพื่อนร่วมชั้นเพื่อนต้องใช้กับอะไรอีกอันหนึ่งอ่ะเพื่อนร่วมชั้นเรียนก็คือ classmate เพื่อนที่นอนห้องเดียวกันคือเวลาอยู่หออะไรก็คือ roommate หรือว่าเพื่อนร่วมโรงเรียนเดียวกันก็ schoolmate อ่าหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานก็ได้ก็คืออาจจะเป็น workmate no อ่าแต่นั้นเราใช้อีกอันหนึ่งเนาะ colleague เออ colleague เป็นเพื่อนก็ได้ ยังไม่ได้เขียนบอกตรงนี้แล้วกัน colleague คือเพื่อนร่วมที่ทำงานนะครับอ่าแล้วก็ partner partner ก็แปลว่าเพื่อนได้มาด้วยเหมือนกันก็คือว่าเพื่อนที่แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเน้นในทางธุรกิจนะฮะก็คือ business partner business partner คือ partner ที่ทำธุรกิจร่วมกัน partner อาจจะเป็น life partner คือ partner แบบอาจจะเป็นเพื่อนร่วมชีวิตก็ได้ life partner ก็คือสามีภรรยานั่นแหละนะฮะ buddy อีกหนึ่งคำ buddy ก็คือเพื่อนแบบเพื่อนสนิทเหมือนกัน คือเพื่อนที่แบบไปไหนมาไหนด้วยกันนั่นคือ buddy อาจจะไม่สนิทก็ได้แต่เป็น buddy อ่ะคือแบบเห็นเห็น A ที่ไหนเห็น B ที่นั่น นั่นคือ buddy นะครับ เพื่อนสนิท close friend เพื่อนดีที่สุด best friend นะฮะ เพื่อนสนิทเพื่อนเพื่อนเพื่อนสุดยอดอะไรเงี้ยอาจจะ best friend ก็ได้ close friend กับ best friend นี่อาจจะใช้ต่างกันบ้างในบางกรณีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนที่แบบจะบอกเพื่อนสนิทที่แบบเพื่อนสนิทส่วนใหญ่เพื่อนสนิทเราจะบอกว่าเพื่อนเพื่อนที่แบบเพื่อนที่เรารู้สึกดีด้วยอะไรเงี้ยคือแบบที่สนิทที่สุดอะเราต้องมีบ้างแหละคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือ best friend ไปเลยนะฮะ close friend อาจจะ close แต่ว่าอาจจะไม่สนิทก็ได้ อาจจะไม่ดีก็ได้สำหรับเราอะไรเงี้ยก็เลือกใช้ถูกต้องด้วยก็แล้วกัน นี่คือหนึ่ง list แบบสั้นๆนะครับที่แปลว่า friend มีอะไรกันบ้างเคลียร์กันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้งานก็คือใช้ให้มันถูกสถานการณ์ด้วยก็แล้วกันนะครับ นั่นคือ you know what โอ้ลืมหนึ่งคำเมื่อกี้ลืมจด yes yes thank you Aman ใช่แล้ว Paul Paul แต่ว่าคำนี้เนี่ยมันจะจะใช้โดดๆไม่ได้นะรู้สึกจะไม่ไม่เคยมีนะ มันจะใช้แบบว่า Paul P A L เหมือนเหมือน pen pal คือเพื่อนที่อ่าเวลาเราเพื่อนที่รู้จักแบบทางจดหมายเมื่อประมาณหลายสิบปีก่อนอะไรเงี้ยแบบว่าเพื่อนที่แบบรู้จักกันทางจดหมายไม่เคยเห็นหน้าคือเขียนผ่านทางหนังสือพิมพ์หรืออะไรเงี้ย pen pal หรือว่าอะไรเดียเมื่อกี้ยกตัวอะไรเงี้ยประมาณนี้เหรอเนาะหรือว่าอ่าอะไรนะ pen pal แล้วก็อะไรนะ อะไรนะที่เว็บไซต์อันหนึ่งที่ใช้จ่ายตังค์ในทางอินเทอร์เน็ตจำไม่ได้อ่า พออะไรนะ pay for pay for อันนั้นไม่ใช่ คือแบบเขาเขาเปรียบเทียบว่าพอ นึกถึงอีกนึงถึงหนึ่งคำเลย เมื่อกี้นึกแล้ว yes pay for แต่ pay for ก็คือในความหมายนั่นแหละ จะมีอีกหนึ่งคำฮะที่แปลว่าเพื่อนเหมือนกันคือเพื่อนร่วมอะไรสักอย่างเป็นคู่คู่อะไรเงี้ยคล้ายๆแบบเป็นเพื่อนที่ช่วยทำ peer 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 แปลว่าเพื่อน peer tutoring peer tutoring ก็คือส่วนใหญ่เราก็จะจะจะเห็นคำนี้จากคำว่า peer tutoring ก็คือการการติวการเรียนจากเพื่อนนั่นเอง peer tutoring จริงๆ แล้วคอนเซ็ปต์ของครูพี่บังแอลก็ประมาณ peer tutoring คือการแบ่งปันความรู้แบบเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย peer tutoring peer tutoring คือการการติวแบบกับเพื่อนอะ peer ตัวนี้แปลว่าเพื่อน แปลว่าเป็นแบบนั่นแหละเป็นมิตรสหายอะไรประมาณนั้นอะเนาะถ้าเราไปนิดนึงเดี๋ยว list คงจะยาวขึ้น ซึ่งอ่ะเอาเป็นว่าเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน อย่าลืมนะครับ อันไหนใช้อย่างไรก็นะครับ และนั่นก็คือช่วงของ you know what.
You know what? รู้หรือไม่